สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ เกษตรกร ผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องครับ มาเปิดราคาควายนะครับ เปิดราคาควาย แม่ผสมแล้วนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮามาเปิดราคาควายเด้อนะครับผม ควายแม่นี้ครับผมเพิ่นมีลูกมาแล้ว สองตัวเด้อครับพี่น้องครับ ควายแม่นี้เพิ่นมีลูกมาแล้วสองตัวครับ หน้าตาดีอยู่ครับพี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อครับผม ตาเพิ่นแปดขีดตมแห้งๆมาตั้งแต่ล่างนะครับพี่น้อง ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับพี่น้อง ร้อยสามห้าบวกลบครับ ถุงเท้าถุงขาดีเด้อพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้าดีครับ เป็นควายแม่อ้างครับพี่น้อง ควายแม่อ้างทรงลูกงามครับพี่น้อง ทรงลูกงามๆครับแม่อ้างๆใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวยับมาเบื้องท้ายไปนะครับพี่น้องกันครับ ท้ายม้นนะครับผม ท้ายดีท้ายเต็มดีครับพี่น้อง หางสวยครับหางบ่เล่าบ่ดอกเด้อครับพี่น้องครับผมหางบ่เล่าบ่ดอกนะครับ เนื้อโตดีครับ ไอ้รวมๆแล้วกับบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับผมสถานะเพื่อนตอนนี้เด้อครับพี่น้อง สถานะเพื่อนตอนนี้ผสมไอ้เบิ้มจูเนียร์นะครับผม ผสมเบิ้มจูเนียร์ไว้นะครับตั้งแต่ ปลายเดือนกุมภาครับพี่น้อง ที่ผายุบหกนี่แหละครับพี่น้องครับ ผสมเบิ่มจูเนียร์ไว้ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์แม่ใหญ่ๆครับผม พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเด้อนะครับผมเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง สำหรับเกษตรกรผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆครับใหญ่ๆยาวๆหนาบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับผม บ่มีตำหนิครับผมส่วนราคาเพิ่นเปิดไว้ที่ เจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ราคาแบ่งปันพี่น้องเขาไปเลี้ยงนะครับผม ราคาแบ่งปันเกษตรกรนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อครับพี่น้องครับส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ ร้อย สามสิบห้าบวกลบครับพี่น้องราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ ควายอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้องสนใจก็เขามาเบิ้งเอาก็ได้นะครับผมผู้อยู่ไกลเขาก็มีรถส่งให้นะครับ เขามีรถบริการส่งให้เก็บเงินหนาคอกเด้อพี่น้องนะครับผม มักโทรมาสอบถามเอาครับพี่น้อง เบอร์โทรศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดหกสี่เก้าเด้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปครับกดติดตามช่องให้น้ำเด้อครับพี่น้องครับ ราคาแบ่งปันพี่น้องครับ ของดีๆถึกๆครับพี่น้องมากัดโทรมาต่อเด้อครับผมมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมและติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ